สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงเลื่อยครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาโรงเลื่อยก็มาถ่ายคลิปการแปรรูปไม้ให้เพื่อนๆได้ชมครับ นี่ครับ น้องนบครับ กำลังแปรรูปไม้สัก ไม้สักท่อนนี้ก็มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สามเมตรครับ แปรรูปออกมาส่วนใหญ่จะได้ประมาณ หน้าหกครับ นี่ครับไม้ชุดนี้ซื้อมาจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับหรือเรียก ชื่อสั้นๆนะครับว่าออปครับเป็นไม้สวนป่าจากวังชิ้นครับ นี่ครับเป็นไม้สักท่อนครับมีความโตขนาดอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเก้า เซนครับ ความยาวตั้งแต่ห้าเมตรยี่สิบจนถึงหกเมตรยี่สิบครับ นี่ครับ เป็นไม้ สักที่อายุประมาณสี่สิบห้าปีครับ สักทองมี ไม้สักมีหลายอย่างครับมีสักทองแล้วก็สักทองลายดำครับสักหินสักขี้ควายครับ เนื้อจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นสมัยโบราณนี่ส่วนมากจะนิยมสักขี้ควายครับเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีเครื่องมือเหมือนเหมือนสมัยนี้เนาะเขาใช้กบมือ ใช้เลื่อยมืออะไรทำนองนี้ครับสักขี้ควายจะทำง่ายครับ สักทองก็เนื้อจะย้อนไปย้อนมาเวลาทำครับใส่ยากครับใส่กบมือนี่บอกเลยว่าใส่ยากมากครับ สมัยนี้ก็พัฒนาสายพันธุ์มาเป็นสักทองลายดำครับสวยงามครับ จะมีลวดลายสีดำครับ เนี่ยครับการแปรรูปไม้ครับที่โรงเลื่อยครับวันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ ฟังเสียงเลื่อยสิตอนเลื่อยไม้ดูไปดูมามันเพลินนะครับนั่งดูทั้งวันก็ได้ครับ แต่ต้องมี ก็เรียกอะไรเครื่องป้องกันหน่อยครับเพราะว่าฝุ่นก็เยอะเนาะเราต้องใช้ผ้าปิดจมูกครับ แต่ ทางคนงานนี่เขาก็ปิดนะครับ บางคนก็ปิดบางคนก็ไม่ปิดครับด้วยความชินนะครับ นี่ครับ เสียงเลื่อยเนี่ย ฟังแล้วก็ง่วงนะครับ นั่งฟังมองไปเพลินก็จะง่วงนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปสวัสดีครับ